สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันจันทร์นะครับที่ สอง สิงหาคมนะครับ สองห้าหกสี่ วันนี้เป็นเดือนเป็นวันแรกนะสำหรับเดือน แปด นะถือว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้เรียกว่าภาพรวมในช่วงท้ายตลาดมีแรงซื้อเข้ามาในหุ้นกลุ่มของพลังงานนะทำให้ดัชนีเนี่ยสามารถยืนตรง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า จุดได้นะถือว่าเป็นการสัญญาณแบบว่า rebound แบบว่ามีความหวัง เล็กๆน้อยๆนะในขณะเดียวกันเรื่องราวของตัวแปรที่ยังคงมีอิทธิพลนะครับต่อบรรยากาศการซื้อขายหรือต่อการ เข้ามาลงทุนหรือว่าเข้ามาซื้อขายหุ้นแล้วก็ยังคงเป็นเรื่องราวของการแพร่ระบาดของ เจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งวันนี้ทำให้วอลุ่มการซื้อขายวันนี้ถือว่าชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัดได้ว่าเทรดไปก็ หกจุดหก กว่าหมื่นล้านบาทนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าในแง่ของวันนี้เองทางด้านของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ก็มีการแถลงนะครับเกี่ยวกับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับมีจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับเสียชีวิตเพิ่ม หนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปด รายนะครับซึ่งถือว่า เป็นอัตราตัวเลขผู้ติดเชื้อยังคงแบบสูงอย่างต่อเนื่องตรงจุดนี้แม้ว่าจะมี ผู้ที่รักษาหายแล้วกลับบ้านก็ตามตรงจุดนี้เรื่องว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเรียกว่าทั้งในส่วนของเซ็ตห้าสิบแล้วก็เซ็ตร้อยนะถือว่ามี พลังบวกแรงบวกทำให้ภาพรวมวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับเพิ่มขึ้น สามจุดหนึ่งเก้า จุดคิดเป็น ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หกหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาทอันดับหนึ่งนะครับที่มีการซื้อกันซื้อขายกันสูงที่สุดปัจจุบันนี้นั่นคือตัวของ ซี พี โอ นะครับราคาหุ้นปิดที่ ห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ลดลง หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น สองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สามพันสองร้อยหกจุดเก้าเก้า ล้านบาท หลักทรัพย์ที่สองนั้นถือเป็นหุ้นน้องใหม่นะครับเรียกว่าเพิ่งเข้ามาซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดทรัพย์วันแรกนั่นคือตัวของ เอ เอ็ม อาร์ นะครับราคาหุ้นปิดที่ หกบาทเก้าสิบห้า สตางค์นะเพิ่มขึ้น ห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ จากราคา ไอ พี โอ หกบาทเก้าสิบ นะครับเรียกว่าสูงกว่าจองเล็กน้อยนะครับซึ่งวันนี้มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบสามจุดเก้าแปด ล้านบาท หลักทรัพย์ที่สามนะครับ พี ที ที หรือว่าปตท.ราคาหุ้นปิดที่ สามสิบห้า บาทเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์นะครับคิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สองพันสามร้อยสี่สิบสามจุด สามเจ็ด ล้านบาทหลักทรัพย์ที่หลักทรัพย์ที่สี่นะครับ ซี พี เอฟ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น ห้าสิบ สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หนึ่งพันหกร้อ สามสิบเอ็ดจุดสี่สอง ล้านบาท หลักทรัพย์ที่ห้านะครับที่ซื้อขายกันสูงที่สุดในวันนี้นะคือตัวของท็อปหรือว่าไทยออยล์ ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้า สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่าวันนี้ถือว่าหุ้นในกลุ่มของครอบครัวปตท.เรียกว่ามาแบบว่าบวกๆนะทำให้ภาพรวมวันนี้ถือว่ายืนได้นะครับเรียกว่า แนวโน้มวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรผมมีต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์กูรูประจำรายการสักครู่ครับ
สวัสดีท่านบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมเป็นไงครับสถานการณ์เป็นยังไงท่านบก
ขออภัยครับ ขอขออภัยวันนี้อาจารย์ผมเข้าสายอาจารย์ ช้าเล็กน้อยพอดี
อ่า อ่า
ลมกันโชกแรงไฟตก
แม่นะ
นะวันนี้ภาพภาพรวมวันนี้ก็
ครับ
ไม่มีอะไรเรื่องราวโควิดยังเป็น ตัวแปรลบเหมือนเดิมนะแต่ว่าดัชนีวันนี้ภาพรวมกลุ่มพลังงานครอบครัวปตท.ต้องบอกว่าทำให้ภาพรวมวันนี้ดัชนีสามารถปิดที่
อืม อืม อืมอืม
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า จุดได้ครับอาจารย์บวกไป
ครับ
สามจุดหนึ่งเก้า จุดนะฮะ
อืมอืมอืม ความจริงก็ อ่าข่าวมีคนถามผมอยู่ว่าเออขยายออกไปสิบสี่วัน แล้วก็ขยายพื้นที่ไป ยี่สิบเก้าจังหวัดเป็นยังไงผมก็บอกว่าหนึ่งมันก็ มันเป็นข่าวร้ายเดิมอ่ะก็คือว่ามาตรการเดิมเพียงแต่ว่าเพิ่มเวลา แล้วก็ขยายพื้นที่ไป ให้รายที่กระทบก็คงจะมีแน่ล่ะอย่างเซเว่นเนี่ยใช่ไหม
ครับผม
เดิมโดนอยู่ สิบสามจังหวัดอันนี้เพิ่มมาเป็นยี่สิบเก้าจังหวัดเดิมคือ ของเดิมคือซื้อขายกันโต้รุ่งอ่ะอันนี้ก็คือซื้อขายกันได้ไม่เกินสองทุ่มใช่ไหมแล้วก็ เวลากลางคืนก็เคอร์ฟิว คนจะไปซื้อจับจ่ายใช้สอยตอนค่ำมันก็ไม่ได้ ยอดขายก็คงจะลงอ่ะ ส่วนอื่นๆก็ประมาณว่ารับกันมาอ่วมแล้วอ่ะอ่วมแล้วอ่วมอีกใช่ไหมอืม
ครับผม
คนมันก็เลยไม่ค่อยตลกตกใจกันแล้ว ประกอบกับว่าทาง ด้านราคาน้ำมันก็ฟื้นตัวกลับ ไอ้พวกปตทเครือปตทจะลงต่อไปอีกมันจะน่าเกลียด เพราะเดี๋ยวงบจะออกแล้วเนี่ย อีกไม่ไม่กี่วันงบออกงบออกถ้าทางว่าน่าจะสวยอ่ะงบอ่ะ
อืม ครับผม
ทั้งของปตทแล้วก็บริษัทในเครือนั่นแหละเพราะว่า กำไรเนี่ยวัดสต็อกสต็อกน้ำมันนี่ก็บานแล้วอ่ะราคามันยังอยู่ข้างล่างมันจะขี้เหร่ก็เลยฟื้นกลับนะครับ
อืม
ประกอบกับว่าช่วงที่ผ่านมาก็คงจะขายกันพอสมควรในส่วนของฝรั่ง ก็เลยมีแรงช็อตซื้อคืนแรงช็อตซื้อคืนก็มีทั้ง ว่าโอเคงบจะออกมาดี อีกส่วนหนึ่งก็เป็นอะไรที่เรียกว่าเป็น cover short หรือว่า ช้อนซื้อกลับนะ ในขณะที่ว่าตัวที่โดนหนักวันนี้ก็อย่างที่ว่าก็คือเซเว่นนี่ก็ก็ตามโผนั้นนะครับตามโผก็เลยโดน แล้วก็ในส่วน <coughs> ของแบงก์นี่ก็ยังแอดละแน่อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตัว บี บี แอล ตัว K-Bank อะไรต่างๆก็ยังแอดละแน่อยู่ ในส่วนของตัว K-Bank เองเนี่ย วันก่อนทางผู้บริหารนี่ให้ พูดง่ายประชุมนักวิเคราะห์ โดยเฉพาะนักวิเคราะห์ต่างประเทศนะก็ยอมรับโดยดุษฎี ว่าตอนนี้เขามีไปใกล้ๆว่าเป็นหุ้นกู้ต่างประเทศ ก็แน่นอนว่าก็คงจะต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยเพิ่มหน่อยเพราะสถานการณ์ในบ้านในเมืองไม่ดี เพื่อเพิ่มขนาดเงินกองทุนชั้นที่หนึ่งหรือที่เรียกว่า Tier One สูงขึ้นต้นทุนสูงขึ้นอ่ะนะ
ครับผม
ก็เลยเป็นแรงว่าเออขาย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ต่างประเทศเองเขาก็มองว่าตอนนี้ราคาลงมาแถวนี้ก็ถือว่ามัน under value เยอะ อย่างบางเจ้าก็บอกให้ราคาเหมาะสมปัจจัยพื้นฐานสิ้นปีหนึ่งร้อยห้าสิบตอนนี้ร้อยหนึ่งมีส่วนต่าง
โอ้เยอะเลยนะ
อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเรื่องของเรื่องนะ
อืม ครับผม
ก็ คงจะจับตาดูว่าเออหมดหรือยังแรงขายในประเด็นนะฮะ ภาพใหญ่ๆผมก็ยังให้ดูว่าดัชนี เซ็ต ห้าสิบ คือเป็นแหล่งรวมของหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบงก์เป็นปตท พลังงาน ตัว เอ โอ ที นะฮะซีเมนต์ไทยแอดวานซ์อะไรต่างๆเนี่ย ที่ผมให้ข้อสังเกตก็คือว่าตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงเวลาเนี้ย มันแกว่งอยู่ลักษณะนี้มามา สามสี่ เที่ยวแล้ว ก็คือว่า เวลาขึ้นไปข้างบนเนี่ยไม่เกินพันจุดนะครับ เวลาตกมาก็ไม่ต่ำกว่าเก้าร้อย เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เดือนรอบเดือน มกราคมกุมภามีนาเมษา ล่าสุดที่ก็ลงมาเขตเนี้ยช่วงเช้านี้ลงไป ถ้าตัวนี้ก็คือเก้าร้อยห้าจุด แล้วก็ปรากฏว่าเออกระเด้งกันขึ้นมาเนี่ยมาปิดไฮ แต่ว่าเก้าร้อยสิบสี่เนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามีทรายเป็นสัญญาณเชิงบวกนะ ถ้าใครดูกราฟแท่งเทียนเป็นจะเห็นว่าหัวป้อมๆหางยาวๆนี่เขาเรียก
อืม
hammer หรือ bullish hammer แปลเป็นไทยว่าไอ้ที่ลงมาเนี่ยอาจจะแรงขายหมดแล้วก็อาจจะฟื้นตัวขึ้น ไม่แน่พวกนี้อาจจะเห็นเขียวปืดเลยก็ได้ในหุ้นไทยนะถ้าจะส่งอย่างนี้เนี่ย
อืม
อาจจะมีแรงซื้อหนุนในหุ้น ตัวใหญ่ก่อนที่ว่างบจะออกมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ ตัวดัชนีเซ็ตเนี่ยก็ มาใกล้ฐานเก่าที่เคยทำมาไว้เดือนเดือนพฤษภาคม Sell in May ตอนนั้นพันห้าร้อยพอดี มาวันนี้ฐานเตี้ยๆลงไปในพันห้าร้อยสิบสามก็ใกล้ฐานเก่า แล้วก็เป็นแนวรับทางจิตวิทยาด้วยนะ ก็ประเด็นใหญ่ใจความก็อยู่ตรงที่ว่าที่หลักกองทุนหลักเนี่ยเป็นไงพอพอใจของเธอหรือยังใช่ไหมเป็นหลักนะ
ครับผม
เออถ้าพอใจของเธอหรือยังหยุดขาย แค่ไม่ซื้อในหยุดขายก็ขึ้นได้แล้วหุ้นแต่ถ้ามันเออกลับมาซื้อด้วยก็ <laughs> ก็จะก็จะขึ้นด้วย ผมก็เลยให้
อืม
strategy ว่า ถ้าติดห้องติดหุ้นช่วงนี้แหละอย่าเพิ่งทำอะไรเพราะถ้าไปขายเดี๋ยวมีโอกาสพลาด เกิดลงมาแค่นี้แล้วเด้งกลับ เออซึ่งอันนี้ไม่ใช่ความหวังลมๆแรงๆนะมันเคยเป็นอย่างนี้แต่ที่ผมเล่าให้ฟังในสามสี่เที่ยวมาแล้วอ่ะใช่ไหม
ครับผม
เพราะนั้นตรงไหนที่ว่ามันเคยยืนได้ก็ดูหน่อยนึงแต่ว่าถ้าพวกนี้เออจับเขียวฟื้นตัววอลลุ่มมา อันลักษณะอย่างนั้นอ่ะถ้าว่าติดดอยติดสูงเนี่ยน่าที่จะซื้อถัวเฉลี่ยกันได้ในหุ้นขนาดใหญ่ทั้งหลายแหล่นะฮะ
อืม
แล้วก็แต่ว่าถ้าเล่นไปเล่นมาหลุดกันตรงนี้ขาดขาดอันนั้นไม่ต้องไปต่อแล้วแสดงว่ามันเอาตาย แสดงว่าของเรานี่หนักแล้วแหละข้างในนี่เน่าในแล้วนะฝรั่งมันถึงขายไง ดูผมก็ว่าดูฐานตรงนี้แหละดูเซ็ต เอ่อ ห้าสิบแต่ว่าประมาณเก้าร้อย ถ้าหลุดลงไปเด็ดขาดว่าลงไปตั้งแปดร้อยเก้าสิบอะไรต่ำกว่านั้นอะเลิกลิเกเลิกนะ
อืม
ไอ้ที่ซื้อก็ต้องหยุดซื้อกันได้แล้วนะครับแล้วก็หาจังหวะว่าเออขายทำทุนกันได้แล้วนะ แต่ว่าเวลานี้นี่ยังไงคือหนึ่งมันยืนอยู่ตรงนี้ได้ สองมันมีโอกาสที่ว่าเออจะลุ้นดีดกลับผมก็ว่าอย่าไปขายเนี่ยดีที่สุดแล้วก็อย่าไปจดจดจดก็เออเด้งขึ้นมาหน่อยนึงขาดทุนน้อยหนึ่งขายนี่ไม่ใช่นะก็คือลงจบลงจบเลยแล้วก็เด้งกลับเด้งเด้งกลับไปเป็นเดือนสองเดือนเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากลายเป็นขายหมูกันอีกก็เตือนกันไปอย่างนี้แล้วกันนะครับผมครับ
ครับผมเอ๊ะอาจารย์ครับพรุ่งนี้แนวโน้มอาจารย์มองดูภาพรวมของเซตนี้จะเคลื่อนไหวอย่างไรครับอาจารย์
น่าน่าจะปรับตัวขึ้นนะนะเหตุก็อย่างที่อธิบายไปนี่ก็คือว่า วันนี้นะข่าวร้ายข่าวลบ ครบเครื่อง นะฮะเรื่องของ ล็อกดงล็อกดาวน์เพิ่มเพิ่มขนาดจังหวัดเนี่ยมันยังมีเด้งกลับมาได้แล้วเตรียมการวอลลุ่มหาย แล้วก็ตัวกราฟเดิมอะไรนี่ออกมาในเชิงที่บอกว่าเป็นแท่งเทียน ที่ว่าเป็น hammer อะไรพวกนี้เด้งถ้าถ้าส่งส่งลักอย่างนี้ก็ น่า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 จะมี น่าจะมีฟื้นเขียวอ่ะในในในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คงจะเห็นกรอบความเคลื่อนไหวของ ตลาดเนี่ย น่าจะน่าจะอยู่ในทิศทางว่าเออจับเขียวกันได้นะจับเขียวกัน ไปได้ไกลไหม มันมีกรอบด้านเนี่ยอยู่แต่ประมาณ พันห้าร้อยสามสิบในด่านแรกนะด่านถัดไปก็มีแถวประมาณหนึ่งห้าสามห้าถึงห้าสี่ศูนย์ น่าจะมีโอกาสเห็นขึ้นไปแถวประมาณหนึ่งห้าสี่ศูนย์ได้นะในวันพรุ่งนี้เนี่ยเผลอๆก็คือว่า ก็น่าจะบวกประมาณสักสิบห้าจุดอะถ้าว่าตามนี้นะในวันพรุ่งนี้นะครับครับ
ครับผมได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับผม
ครับขอให้รวยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมนะเรียกว่าอาจารย์มองดูเรียกว่าแม่รูปแบบของ pattern กราฟนั้นน่ามีโอกาสที่ ตลาดหุ้นไทยนะน่าจะมีต้องบอกว่าอ่ะดีดเด้งนะเป็นประกายสีเขียวอีกครั้งหนึ่งด้วยว่าเรามาลุ้นกันนะฮะด้วยว่าตรงแนวต้านนะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดตรงจุดนี้นะครับนั่นคือมุมมองของกูรูท่านแรกมาถึงกูรูท่านที่สองคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่าย วิจัยและบริการการลงทุนนะครับเรียกว่ากลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะครับวันนี้คุณกรพัฒน์บอกว่าขอฉายภาพทั้งเดือนแล้วกันนะครับเรียกว่าเดือนสิงหาคมนี้คุณกรพัฒน์มองตลาดหุ้นต้องบอกเลยว่าอยู่ใน ความเคลื่อนไหวคือไซด์เวย์นะแล้วก็ดาวโดยให้แนวต้านนะครับของดัชนีนะครับในเดือนสิงหาคมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย หกสิบห้า จุดถ้าเกิดว่าดีสุดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดสำหรับแนวรับนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับถึง หนึ่งพันห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จุดถ้าเกิดว่า เลวร้ายสุดนะครับเรียกว่าก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดนะครับส่วนหุ้นเด่นนะก็คือตัวของ บี ซี พี จี นะ จี พี เอส ซี ที วี โอ Top เงินติดล้อ เค ซี อี พี เอ็ม นะครับนี่คือ หุ้นเด่นนะประจำเดือนสิงหาคมที่คุณกรพัฒน์แนะนำนะครับมาถึงช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับเรียกว่าวันนี้ทางด้านของ ทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะดูหุ้นหลายๆตัวก็ถือว่าแหม่ต้องเรียกว่าสวิงกันดีจริงๆเริ่มจากสวิงตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของ ที ที เอ นะครับวันนี้ราคาหุ้น ที ที เอ ปิดที่ สิบหกบาทเก้าสิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์คิดเป็น เจ็ดจุด หกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสวิงตัวที่สองนั่นก็คือตัวของ อาร์ ซี แอล นะครับเรียกว่าราคาหุ้นปิดที่ ห้าสิบเก้า บาทนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์คิดเป็น สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเรียกว่าเราก็ต้องมาดูที่ว่าแหมเรียกว่าเล่นกันแบบนี้นะเรียกว่าก่อนงบจะออกก็เป็นสัญญาณนะเราต้องมานั่งจับตาดูนะว่าถ้างบออกแล้วเนี่ยจะเป็นไปตามที่ นักลงทุนเนี่ยคาดการณ์กันไว้หรือไม่นะครับมาถึงสวิงตัวที่ สามนะถือว่าเล่นได้ค่อนข้างแบบทำนิวไฮกันเลยทีเดียวสำหรับตัวของ เอเพียว นะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ เก้าบาทสิบ สตางค์นะเพิ่มขึ้น หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์คิดเป็น สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือสวิงตัว ที่สามถือว่ามีความ ร้อนแรงนะครับเรียกว่ามาถึงตัวของสวิงตัวที่สี่นะครับต้องบอกเลยว่าต้องมานั่งดูตัว เล็กๆกันบ้างนั่นคือตัวของไทยฟิล์มนะครับหรือว่า ที เอฟ ไอ นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้น ที เอฟ ไอ ปิดที่ ยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น หนึ่ง สตางค์คิดเป็น สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ราคาหุ้นของ ที เอฟ ไอ นี่ถือว่าขึ้นไปถึงสูงสุดเนี่ยยี่สิบเจ็ด ตังค์เรียกว่าวันพรุ่งนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรนะผมเชื่อว่าแฟนรายการกล้วยหอมกับกูรูที่ฟังสี่หุ้นสุดวิงแล้วก็ต้องมานั่งทำการบ้านศึกษาดูดูเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะผมเชื่อว่าหลายๆตัวก็ต้องมานั่งลุ้นกันเลยว่างบไตรมาสสองนี่จะออกมาไฉไลโดดเด่นเพียงไหนผมว่าอีกไม่นานคงจะได้เห็น ตัวลงตัวเลขกันแบบว่าออกมาอย่างเป็นทางการ